วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตี 5เพื่อให้ทันรถไฟจากโตเกียวไปคาวากุจิโกะรอบแรก โดยสถานีรถไฟจะถึงคาวากุจิโกะประมาณ 9 โมงเช้า ซึ่งตามเวลาเป๊ะๆเลยล่ะค่ะ และระหว่างทางนั้นเราก็ลุ้นกันตลอดเลยค่ะ ว่าจะได้เห็นฟูจิซังไหม แต่พอใกล้ถึงสถานีคาวากุจิโกะก็แทนแทนวันนี้ฟ้าเปิดค่ะ เราเดินทางโดยใช้พาส JR Tokyo Wide Pass เมื่อมาถึงสถานีเราก็โชว์พาสเพื่อเริ่มการเดินทางในวันนี้ค่ะ ฟูจิซังกับสถานีรถไฟ สถานีคาวากุจิโกะเป็นสถานีปลายทางของรถไฟสายฟูจิเคโยไลน์ ถ้าออกมาจากตัวสถานีอยู่ตรงฝั่งขวามือ ก็จะพบกับรถไฟโบราณและสถานีรวมทั้งเสาโทโรอิสีแดงนี้ เป็นแลนด์มาร์คที่อยู่บริเวณหน้าสถานีคาวากุจิโกะ ณ จุดนี้มีมุมสำหรับถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจิสวยๆอยู่ด้วยกัน2ที่ ตรงนี้เป็นจุดที่1นะคะ และจุดต่อมาก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่2นะคะสำหรับแผนในการเดินทางของเราในวันนี้นะคะ เราจะเดินทางโดยรถยนต์ค่ะ ซึ่งเราเช่ารถขับที่คาวากุจิโกะนะคะ และบริษัทที่เราเช่ารถก็เป็นบริษัทนิปปอนเลนนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆสถานีคาวากุจิโกะเองค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือใบจองรถ ใบขับขี่สากล แล้วก็พาสปอร์ตค่ะ ก็ขั้นตอนที่1 นำเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ขั้นตอนที่2 เจ้าหน้าที่แจ้งเงื่อนไขการรับรถเช่า และขั้นตอนที่3 เจ้าหน้าที่แจ้งรอยขีดข่วนที่มีของรถคันนี้นะคะ เมื่อรถพร้อมแล้วเราก็ออกเดินทางสำหรับขับรถรอบภูเขาไฟฟูจิวันนี้ได้เลยค่ะ มีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะ เมื่อขึ้นมาบนรถแล้ว หาที่เปิดฮีเตอร์ไม่ได้ค่ะ ก็นั่งหนาวกันไปค่ะ สำหรับจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิ จุดที่ 2 ของเราในวันนี้คือ เจดีย์ซูเรโตะนะคะ หรือว่าเจดีย์แดง สำหรับจุดนี้เมื่อนึกถึงมักเป็นภาพโปรโมทการท่องเที่ยวหลักของฟูจิ โดยประกอบด้วยภูเขาไฟฟูจิ เจดีย์สีแดงมี 5 ชั้น และดอกซากุระค่ะ สำหรับจุดถ่ายรูปจุดที่ 1 ที่ไม่ควรพลาดนะคะ ก็คือจะอยู่ทางเข้าของศาลเจ้า เป็นเสาโทริอิสีแดง กับเสาโคมไฟอันเล็กๆที่เรียงรายอยู่ เมื่อเดินเข้ามาในศาลเจ้านะคะ แล้วหันหลังกลับไปก็จะพบกับวิวภูเขาไฟฟูจิที่ไม่มีอะไรบังเลยค่ะ
ไปค่ะ
เรามองจากตรงนี้ก็นับว่าสวยแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าอยากถ่ายรูปคู่กับเจดีย์ชูเรโตะแล้ว ก็ต้องใช้ความพยายามกันอีกสักหน่อยนะคะ จากตรงนี้ไปจนถึงเจดีย์ซูเรโตะเนี่ย มีบันไดที่เราจะต้องขึ้นไปประมาณ เกือบๆ400 ขั้นที่รอเราอยู่ค่ะ
เริ่มเหนื่อย
ระหว่างทางเดินขึ้นก็จะมีจุดพัก เป็นทางเดินที่เลียบไปกับภูเขา เป็นจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิที่ชัดเจนแบบไม่มีอะไรปิดกั้นอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปต่อนะ จากที่ พักเอาแรงกัน 5 นาที
เมื่อมาถึงจุดพัก จุดมุ่งหมายเราก็ไม่ไกลแล้วค่ะ ในจุดนี้ เป็นจุดที่ถ้าเมื่อหันหลังกลับไปเนี่ย เราจะเห็นวิวหมู่บ้านในชนบทของญี่ปุ่นด้วยค่ะ ซึ่งเป็นภาพหมู่บ้าน ในชุมชนของชนบทแล้วก็กับภูเขาไฟฟูจินะคะ ซึ่งก็ฟินไปอีกแบบนึงค่ะ เมื่อเดินขึ้นบันไดมาจนสุดแล้ว เราก็จะพบกับอาคารสีแดง ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า นี่คือเจดีย์5ชั้น สร้างจากไม้ที่เรียกกันว่าเจดีย์ซูริโตะนั่นเองนะคะ เจดีย์นี้เป็นอนุสรณ์สถาน เพื่อรำลึกถึงเหยื่อจากสงครามโลกครั้งที่2 เมื่อมาแล้วก็มุ่งหน้าไปที่จุดถ่ายรูปกันเลยค่ะ จุดถ่ายรูปจะอยู่บนลานด้านหน้าของเจดีย์นะคะ ซึ่งเมื่อเดินขึ้นไปบนเนินเนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายมือของเราค่ะ สำหรับบันไดนะคะ เป็นบันไดที่ทำขึ้นอย่างง่ายๆให้เดินค่ะ แต่ในวันที่ฝนตกเนี่ยก็อาจจะลื่นได้ต้องระวังกันด้วยนะคะ เมื่อเดินขึ้นมาเราจะเห็นผู้คนจำนวนมากที่ด้านหลังของเจดีย์5ชั้นค่ะ นี่คือระเบียงชมวิวซึ่งเป็นจุดถ่ายรูป เนื่องจากเป็นพื้นที่แคบ เวลาถ่ายรูปจึงต้องคำนึงถึงคนอื่นๆด้วยนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่2ของการมาเยือนเจดีย์แดงแล้วห้ามพลาดในการถ่ายรูปจุดนี้เลยค่ะสำหรับจุดถัดไปนะคะ จะเป็นจุดที่อยู่ข้างๆกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเจดีย์ค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ และหากท่านใดที่ได้มา อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกับจุดสวยๆที่เราได้รีเสิร์ชมาด้วยนะคะสำหรับช่วงเวลาที่ recommend ที่สวยมากเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นช่วงซากุระก็คือเดือนเมษา แล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นช่วงเดือนตุลาถึงพฤศจิกาค่ะ แต่ในครั้งนี้นะคะ เรามาก็จะเป็นช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะได้บรรยากาศสองข้างทางที่ให้เราได้มีหิมะได้ชมค่ะ และหลังจากที่เรามานะคะ เรารู้สึกว่ารูปเราถ่ายกับภูเขาไฟฟูจิในวันที่ฟ้าเปิดเนี่ย มันสวยทุกมุมจริงๆค่ะ confirm ค่ะ
บ้านกัน สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วสวนโออิชิปาร์คค่ะ ที่นี่ก็จะมีวิวของทะเลสาบของภูเขาไฟฟูจินะคะ
สวนโออิชิปาร์ค เป็นจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิริมทะเลสาบคาวากุจิโกะ ที่นี่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวญี่ปุ่นซึ่งมาพักผ่อนตากอากาศ ชมวิวดื่มด่ำกับความงามของวิวทิวทัศน์ และในวันที่อากาศแจ่มใส สวนแห่งนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้เกือบทั้งลูกซึ่งสวยงามมากๆค่ะ โดยทั้งสวนจะปลูกดอกไม้ต่างๆตามฤดูกาลตลอดทั้งปี ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคม ที่สวนโออิชิปาร์คจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาชมดอกลาเวนเดอร์สีม่วงสดที่บานเป็นพรมดอกไม้ทอดตัวไปสู่ริมฝั่งทะเลสาบคาวากุจิโกะ โดยมีภูเขาไฟฟูจิเป็นฉากหลัง แต่ในช่วงเวลาที่เรามานี้เป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ วิวที่ได้รับจะเป็นช่วงที่เริ่มปลูกต้นลาเวนเดอร์ค่ะ ส่วนนี้จะเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แล้วก็ค่าเข้าชมฟรีด้วยค่ะ และเราก็เดินเข้ามาถึงด้านในสุดนะคะ ก็จะเป็นมุมมหาชนค่ะ จะเห็นได้จากมุมที่คนเยอะๆแหละค่ะ แต่ต้องขอบอกว่ามุมนี้เป็นจุดถ่ายรูปที่ออกมาแล้วสวยงามมากๆเลยนะคะ เมื่อเราได้ดูวิวภูเขาไฟฟูจิจากสวนโออิชิปาร์คแล้วนะคะ ในระหว่างทางที่เราไปสถานที่ถัดไปนั้น ก็พบกับลุงฟูจิเกือบตลอดทั้งทางเลยล่ะค่ะ เลคไซโกะ เป็นหนึ่งในทะเลสาบทั้งห้าที่อยู่รอบภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าและได้รับความพัฒนาน้อยกว่าทะเลสาบคาวากุจิโกะ แต่วิวของภูเขาไฟฟูจิจากฝั่งทะเลสาบไซโกะนั้นจะถูกปิดกั้นด้วยภูเขา ทำให้เห็นภูเขาไฟฟูจิ
นะฮะแล้วก็ภูเขาฟูจิ
โดยไม่ชัดเจน
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายที่สะพานนี้นิดนึง
ทะเลสาบแห่งนี้ล้อมรอบด้วยภูเขาและป่า มีพื้นที่สำหรับตั้งแคมป์ พายเรือ ตกปลา เดินป่า และทำกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีหลายแห่งที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟฟูจิ และทำให้เกิดสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆค่ะ สำหรับจุดเช็คอินต่อมาของเราในวันนี้นะคะ ก็คือหมู่บ้านอายาชิโนะซาโตะค่ะ เมื่อถึงจุดจอดรถนะคะ เราต้องเดินเท้าเข้าไปในหมู่บ้าน โดยระยะทางประมาณ 300 เมตรค่ะ เมื่อเดินเข้ามาก็จะเห็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ เราก็มาซื้อตั๋วที่นี่เลยค่ะ
นี่คือตั๋ว2ใบนะคะ ใบละ 350 เยน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ100กว่าบาทประมาณ100แหละ
100 บาทอ่ะ
ไปค่ะ แล้วอันนี้เขาก็จะให้โบรชัวร์ว่าท่องเที่ยวนี้
คู่มือไม่รู้ประมาณไกด์แหละ
จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย guideline ว่ามายังไง ก็จะมี
นี่คือแผนที่ หมู่บ้าน
จุดเด่นของหมู่บ้านนี้ก็คือเป็นบ้าน โบราณทรงหลังคามุงมีลักษณะเป็นหลังคาสูงทำจากใบจาก โดยมีอยู่ด้วยกันประมาณ 40 หลังและปัจจุบันยังคงมีผู้อาศัยอยู่ตามปกตินะคะ
ไม้เขาจะพังไหมอยู่กับน้องอ่ะ นี่มีกล้วยด้วยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่
กล้วยอะไรล่ะสับปะรดดู
สับปะรด
โอ้เพี้ยนละสมอง ดูหน้าตาสับปะรดนะครับของน้องโม ซาโบมิวเซียม น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรเครื่องจักร สมัยก่อน นี่ครับเนี่ยมุมนี้ครับที่เป็นมุมมหาชน ในสะพานนี้
เหรอตรงนี้เหรอไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
มันมีต้นไม้ด้วย
ไม่รู้เลยอะ
สำหรับจุดนี้เป็นจุดที่ยอดฮิตนะคะสำหรับมาถ่ายรูปที่นี่ค่ะ จะเป็นวิวของหมู่บ้านกับภูเขาไฟฟูจินะคะ
มีที่ใส่ไม้บัตร เนี่ยไม้นี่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  โดนอ๋อโอเคนี่ไม้ที่ใส่ไม้ ตอนนี้ อยู่ที่ ทะเลสาบคาวากุจิโกะกับน้องโม ข้างหลังก็คือภูเขาไฟฟูจิที่โดนพื้นเมฆเพิ่งบางไปนะครับ
ที่โดนเมฆบังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย ไปเที่ยวในโตเกียวต่อดีกว่า
จากที่เราได้เตรียมข้อมูลกับสถานที่ที่เที่ยวเป็นอย่างดี แต่ธรรมชาติบางครั้งก็ไม่เป็นใจ ทำให้เรารู้สึก เฟลไปอีกหนึ่งที่ค่ะ ณ จุดๆนี้ มีคนงอนภูเขาไฟฟูจิไปแล้วหนึ่งค่ะ สำหรับทะเลสาบคาวากุจิโกะนี้นะคะ ถือเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในบรรดาทะเลสาบทั้ง5รอบภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งมีต้นกำเนิดจากการระเบิดของภูเขาไฟฟูจิในอดีต ทำให้เกิด ลาวาที่กระจายตัวออกมาปิดกั้นพื้นที่ที่เดิมซึ่งเป็นแม่น้ำจนกลายเป็นทะเลสาบดังเช่นทุกวันนี้ค่ะ และในฤดูที่เรามานี้เป็นฤดูหนาวนะคะ เป็นฤดูที่มีฟ้าใสอากาศปลอดโปร่งกว่าฤดูอื่นๆด้วยค่ะ และจุดๆนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สายเซลฟี่ไม่ควรพลาดค่ะ เพราะว่าถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ และจุดเช็คอินสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือ ทะเลสาบกับภูเขาไฟฟูจิอีกแล้วค่ะ ที่นี่เป็นจุดที่ คนญี่ปุ่นเขาจะมาเพื่อดูซากุระค่ะ แต่ว่าในช่วงที่ไม่มีซากุระนะคะ ก็จะเป็นไม้แห้งๆค่ะ กับทะเลสาบ แต่มันก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบนึงนะคะ สำหรับเมืองคาวากุจิโกะนี้นะคะ เราแนะนำว่าควรจะมาช่วงเดือนเมษายนค่ะ เพื่อมาดูซากุระนะคะ จะเป็นช่วง high season ของที่นี่ ก็คือเป็นช่วงที่สวยที่สุดของ คาวากุจิโกะในโซนนี้เลยค่ะ
และฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะ